เป็นแบบในรอบกี่ปีสองปี
เออที่ได้ออกอีเวนต์
สองปีครับถ้าออกมาข้างนอกในรอบ2 ปี
คิดถึงเนาะ
ดีใจครับดีใจ
2 ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างนะเดี๋ยวไม่ได้ออกอีเวนต์ไม่ได้เจอกันเลยอะไรเงี้ย
ก็ทำถ่ายละครครับ
เออ
ไม่ได้มีอะไรพิเศษถ่ายละครก็
อืม
ถ่ายอะไรกินนารีอยู่อะไรอย่างงี้ก็ตามประมาณ
เออ เริ่มถ่ายเลยใช่ไหมน่าแต่กีฬากินรี
เนี่ยครับเดี๋ยวอีกสัก2-3 เดือนก็ปิดแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
พูดถึงอีเวนต์ทำไมไม่ค่อยออกมารับงานอีเวนต์นะคะเพราะว่า
ไม่มีใครครับไม่มีใครจ้างครับผมอันนี้พูดจริงพูดจริง
เออ
หรือว่าเราแบบ
เขายังแบบยังไม่จ้างส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่า
ระวังด้วยไหมคะ
มันติดคิวละครด้วยส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า
อืม
อาจจะยังไม่สะดวกหมายถึงว่าทางลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับบางทีอาจจะรอในช่วงที่สามารถที่จะ
อืม
ก็จัดอีเวนต์ได้เต็มที่อะไรประมาณนี้ก็เลยเป็นช่วงปีนี้พอดีนะฮะปีเสือพอดีก็ช่วงนี้ก็มีคงมีเรื่อยๆครับ
ระแวงไหมมางานแรกเลย
เออ
กังวลไหม
ไม่ค่อยกังวลนะครับผมว่า ก็ทุกวันนี้ก็เราก็ต้องระวังตัวเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ถ้าเป็นก็ รับผิดชอบตัวเองดูแลตัวเองนะฮะก็ประมาณนั้นครับผม
แล้วเด็กอย่างคิวละครนี่ไปได้ด้วยดีนะฮะยัง flow ด้วยดียังไม่มีเบรกกองหรือว่าอะไรใช่ไหมฮะ
flow ครับ flow ครับคิวละครนี่ flow แล้วตอนนี้สบายมากๆเลย
หลายคนรอดูลายกินรีเหมือนกันนะคะ
ครับลายกินนารีก็ ประมาณช่วงสิ้นปีได้ชมกันแน่นอน
ที่มีละครกับพี่คิมอะค่ะกับพี่อ้อมอะพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่า เล่าได้เลยครับก็ พี่อ้อมพิดานะครับผมมาเปิดละครแล้วก็ ชื่อเรื่องเนี่ยยังไม่สรุปเป็นทางการนะครับผมแต่ก็เล่นกับคิมเบอร์รี่กลับมาในรอบ7 ปีครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาเล่นกับคิมก็มีเวิร์กช็อปมีอะไรกันไปแล้วคุยกับทางผู้กำกับไปแล้วก็น่าสนใจครับน่าสนใจแล้วก็เป็นบทที่สนุกสนุกครับผม
คิมนี่คือได้คู่กันครั้งแรกไหมคะหรือว่าก่อนหน้านี้
คือครั้งนี้ครั้งที่2ครับผมเคยคู่กันไปในสมัยละครแรงปรารถนานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
แค่เปิดตัวก็กระแสแรงแล้วนะ
happy เลย ใช่ไหมฮะคนก็คงไม่ค่อยได้เห็น
หลายคนรอดู
อ่า
คิดถึงด้วยอะไรเงี้ยครับผม ก็ดีใจได้กลับมาทำงานกับคิมอีกครั้งหนึ่งครับ
มา
เต็มที่ค่ะ
ครับเต็มที่ครับ
อ่ะ
เอาความรัก
ถาม
อ่ะข่าวถึงข่าวลือเนาะคะ
บ้าง
ครับผม
คู่รัก
คู่รักซุปตาซุ่มสร้าง
ซุปตา
เออ
เรือนหอค่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
อ่า
แล้วเราเป็นใคร
เพราะเราสร้างเสร็จแล้ว
ยัง
อ๋อ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่
บ้านเราเริ่มโปรเจกต์สร้างยังไงนะเด็ก
ตอนนี้ยังทำบ้านใหม่ของตัวเองอยู่
อ่า
เพราะว่า คือ อยู่วงการมาของเยอะฮะ
ค่ะ
ของเยอะขึ้นเต็มบ้านเลยตอนนี้ก็เลยจะไปสร้างบ้านใหม่
อ่า
ที่แบบว่าโอโถงมากกว่าเดิมสะดวกสบายกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ
หรือเรื่องนี้จะเป็นเรือนหอไหมคะ
ยังครับยั
เห็นว่าไปซื้อที่ดินที่เขาใหญ่นะคะ
ง อ๋อคือก็ไปซื้อไว้แต่ว่าอนาคตก็ยังไม่รู้ว่ายังไงคือ
อืม
บางทีเราก็อาจจะแก่ตัวมาอาจจะไปอยู่ใกล้ๆแบบห่างจากกรุงเทพสักชั่วโมงกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็พอทำงานได้กลับมาทำงานได้ประมาณเนี้ยครับ
ถึงไหมคะถึง100
แสดงว่า
ล้านไหมคะ
ไม่ถึงไม่มีวันอ่ะผม ไม่มีขนาดนั้นหรอก
รู้สึกไงที่หลายข่าวนี้ออกมาหลายคนก็เชียร์เป็นคู่เราแน่
ครับผม เออเราก็ไม่คิดเหมือนกันครับผมว่าคนจะมองแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่แฟนๆเชียร์มากเลยนะคะอยากให้เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยณเดชน์ว่าไง
ฮะ อ๋อโอเคครับเดี๋ยวรอวันนั้นฮะรอวันนั้นเป็นจริงแน่ครับผม
แต่ว่าช่วงหลังก็ลงรูปแบบสวีทกันอยู่นะคะ
รอวันนะ เออ
ครับก็ช่วงนี้ก็มีเวลาว่างก็เจอกันเรื่อยๆครับ
อืม
ถ่ายละครด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ happy ครับช่วงนี้
แล้วเด็กบ้านหลังใหม่น้องเขามีส่วนเนี่ยช่วยออกความคิดเห็นบ้างไหมเรื่องบ้านเรื่องอะไรที่การทำ
จริงๆแล้วเราผมสร้างเพราะว่าผมอะอยากได้แบบของผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะเป็นบ้านที่เราจะสร้างด้วยกันในอนาคตหรืออะไรก็คงจะต้องแชร์ไอเดียกัน
อ่าฮะ
จะเอาเราเป็นหลักก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับผม
แต่บ้านหลังนี้คือน้องไม่ได้มาช่วยแชร์ไอเดียอะไรเลย
ไม่ไม่
ก็เป็นบ้านของเราเลยเนาะ
ใช่ครับผม
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดจะสร้างเรือนหอจริงๆก็ต้องเป็นบ้านหลังที่สามแล้วล่ะ
ใช่ครับใช่
ๆเริ่มมองหรือยังคะ
ยังเลยครับ
เออ
ยังเลยครับ
เออ
หรือว่าเป็น
มี plan ไหมฮะมี plan ไหมฮะ
ก็ผมว่าก็คงคุยกันไว้ถึงไอเดียมากกว่าแต่ถามว่ายังไม่ได้แบบถึงขั้นที่จะต้องเป็นสิ่งที่จะต้องจำเป็นต้องทำเลย
อืม อ่าฮะ
ไม่ใช่
อ่ะเรื่องการแต่งเรื่องแต่งงานอย่างเงี้ยหลายคนก็ลุ้นตลอดเชียร์ตลอดถามตลอดเป็นไงบ้างคะ
เออ เออ ผมว่า เข้าใจทุกคนเลย
เออ
ที่สำคัญคือเราเข้าใจตัวเราด้วยว่าเราก็มีความคิดเรื่องแบบนี้อยู่ตลอดเวลาหรือว่าคิดอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยหมายถึงว่าในเรื่องของการทำงานเอยเวลาเอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าเมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่นะครับผมถ้ามันเป็นโอกาสที่โอ้ไม่ไหวแล้วแหละต้องแต่งงานแล้วแหละต้องขอแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยผมว่าวันนั้นน่ะมันจะเป็นวันที่ตัดสินใจง่ายสุดเลย
จริงๆคุยมาว่าอีกสักกี่ปีหรืออะไรเงี้ย
เออยังไม่ได้ plan อะไรขนาดนั้นเลยครับผม
เนี่ยจนคนเขาลือว่ามันเงียบแล้วนะ
ใช่ อ๋อเหรอเออก็ดีนะถ้างั้น
<laughs> ไม่
<laughs> ก็ดีนะคือ
อ่ะตกลง
เพราะว่า
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
เรา
เออ
แต่หลายคนแบบโฟกัสแหวนเหวินของ
ยังไม่ได้
แหวน
น้องอะไรอย่าง
เออ
อุ๊ยเขาก็มีเขาก็ซื้อเขาก็
เงี้ยตลอด
เออ
โอ้โฮนะ
คือเรายังไม่ได้ซื้อให้ใช่ไหมคะ
ฮะแหวนหมั้นเหรอครับยังครับยัง
แหวนปกติก็ได้ค่ะไม่ต้องเป็น
ก็มีบ้างแบบซื้อของให้กันซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับจิวเวลรี่เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีซื้อให้กันตามโอกาสบ้างอะไรเงี้ยเราก็อยากให้เขาแบบใส่อะไรที่เราซื้อให้ด้วยอะไรเงี้ยครับอืม
อืมอะไรคน
แต่แหวนเม็ดที่เป็นข่าวนะไม่ใช่ของเราใช่ไหมคะ
อันไหนครับ มีหลายอันนะครับ
ที่โอที่โอเค
เม็ดใหญ่
ที่โอเคนะ
อันไหนไม่ใช่
ๆเม็ดใหญ่ๆเออ
ไม่รู้เม็ดไหนไม่รู้เหมือนกันครับผม
อ่ะแสดงว่ายังไม่มี
ครับ
ที่เราเขียนแคปชั่นว่าโอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ๆอันนั้นคือถ่ายรูปกันแล้วก็มีหลายรูปแล้วก็กว่าจะเลือกได้ก็เขาบอกรูปนี้โอเคไหมโอเคไหมบอกโอเคนะ
อ๋อ
โอเคนะ
ก็โอเคงั้นลงรูปนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
ครับผมไม่ใช่เรื่องนั้น
คนก็เลยไปโฟกัสที่นี้ด้วย
ครับ
อืมเอ๊ะ
ถ้าถามว่ามา วันเกิดคิมแล้วลงรูปสองคู่เลยค่ะหมากคิมณเดชน์
ครับๆครับ
กับญาญ่าแล้วคนก็แซวว่าคู่ไหนใครจะแต่งก่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออๆ
เขาบอกว่า N
ใช่เออ
NY หรือ MK แต่งก่อนอะไรเงี้ย
เออ
เออผมไม่แน่ใจแต่ว่าในความรู้สึกของเราเราว่าคู่นั้นมากกว่า <laughs> ก็สวีตกัน
เออ
เราลุ้นคู่เขาหรือคู่เราก่อนมากกว่ากัน
มากก็แบบน่ารักมากเออเขา
เออ
อ่ะลุ้นไหมคะลุ้นคู่นู้นไหมคะ
เราคิดว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ผมว่านะผมว่าถ้าเขาเท่าที่ เท่าที่เห็นแล้วที่เราสัมผัสเขานะผมว่าเขาน่าจะเป็นรุ่น คู่แรกๆในรุ่นเลยที่จะแต่ง
อ๋อ
แต่นั้นก็ขึ้นอยู่กับเขาแหละว่าเขาจะตัดสินใจกันยังไงแต่ว่าทุกวันนี้เขาก็รักกันมากๆอยู่แล้ว
แสดงว่าเขา
เออ
ครับ
คู่แรกเราคู่สอง
เออไม่แน่หรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
เราลุ้นกันเอา
ครับผม
ทำไมเขินนะคะ
ฮะ
ทำไมเขินนะคะ
ทำไม
ไม่รู้จะตอบยังไงดี
อ๋อ ไปเซ็กซี่
เรื่องภาพเซ็กซี่ของญาญ่าเลยค่ะแซ่บมากเลยค่ะเขาบอกทะเลเดือด
<laughs> ก็จริงๆก็ถือว่า ก็ เขาอยากทำอะไรเขาอยากลงอะไรผมว่าจริงๆเขาก็คิดแล้วแหละว่าเขาแบบ happy ลงอะไรเงี้ยเราก็ก็เซ็กซี่จริงแหละ ก็โอเค
แล้วไม่มี limit ไม่ limit ห่วงเผิงอะไรอย่างนี้หรอ
ไม่ครับไม่ครับ
ดูพูดไม่เต็มปากนะคะ
จริงๆห่วงไหมคะ
<laughs> ก็บางทีเราก็เขาแต่เขาก็บอกเราอยู่นะว่าเขาจะลงอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาก็บอกอยู่
เออ
คือเรียกว่ามาให้ณเดชน์สกรีนก่อน
อ๋อแสดงว่าขออนุญาต
ก็แบบประมาณว่าแบบจะลงอันนี้โอเคไหมหรืออะไรเงี้ยก็จะคุยกันตลอดไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งผมหรือทางฝั่งเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
เคย
แต่ละ
ใช่
ปฏิเสธมั้ยไหมคะ
ภาพที่ส่งมาตกใจไหมคะ
ก็ นิดนึง
เออ
แต่ว่าผมว่าน่ารักน่ารัก
มีรูปที่ไม่ได้ลงไหม
ดูแบบ ฮะ
ที่เราไม่
มีรูปที่ไม่ได้
รู้ที่บอกว่าสั่ง
อนุมัติที่เราไม่อนุมัติ
ลงไหม
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ที่เราไม่อนุมัติ
เซ็นเซอร์มีไหมคะ
อ๋อไม่มี
อ๋อ
สุดท้ายเราก็บอกว่า ลงเถอะน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็โตกันแล้วเนาะ
แอบห่วงไหมอ่ะ
ถ้าห่วงไหมก็คงห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
เรียกว่าก็ ให้น้องได้เต็มที่โอกาสแบบเต็มที่แล้วแต่
ใช่ๆบางทีผมก็ลงรูปผมเซ็กซี่เหมือนกันนะ
ใช่แต่ณเดชน์ก็แจก
ผมก็มีบ้างอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจเขาว่าบางทีเราก็อยากจะมี moment อะไรอย่างงี้อยู่ในหน้าแบบแพลตฟอร์มของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็แบบ ประดับตัวเองอะไรเงี้ยประมาณ
เออ
เรียกว่าขอแซบบ้าง
นั้นน่ะ ใช่ๆๆๆ
แล้วน้องว่าไหมคะบางทีเราก็แซ่บมากบางทีคอมเมนต์แบบโอ้
เวลาเราแซบ
เออเวลาเราแซบอ่ะ
โห
อ๋อ ก็มีบ้างอะไรเงี้ยก็มีแต่เขาคงแซวแหละเขาแซวเป็นหลักไม่ได้คิดอะไรแบบโกรธจริงจังหรืองอนจริงจังไม่มี
ต้องส่งให้น้องสกรีนบ้างไหมคะ
ส่วนมากก็ไม่ ผมก็ เรื่องท่อนบนมันเป็นเรื่องปกตินะผู้ชาย
เออ
เออ
นะก็อาจจะบางทีอาจจะไม่ได้ส่งให้
อ่า
ณเดชน์ทำเพลงอะค่ะจะทำแต่งให้น้องบ้างไหมคะเห็นทำเพลง
จริงๆแล้วเรื่องเพลงเนี่ยผมก็ มีโอกาสได้ทำอยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าด้วยเวลาด้วยอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่ได้ completely นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ มีโอกาสได้คิดว่าจะทำเพลง กับน้องหมายถึงว่าเราอ่ะอยากทำเพลงให้เขามีโอกาสได้ร้องกับเราด้วย
Featuring
แต่ ใช่ครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่น้องตัดสินใจอีกทีนึง
อืม
นะครับผมว่ายังไงแต่ว่ามันอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาอยู่ นะฮะซึ่งถ้าเราแบบว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะแบบต้องเธอต้องร้องให้ฉันนะไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแต่ว่าก็ทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
คือคุยกับเขาหรือยังนะเนี่ยคุยกับเขาบ้างหรือยัง
คุยกันไปแล้วครับแต่ว่าสุดท้ายก็เดี๋ยวต้องมานั่งอีกทีว่ามันเป็นการ sharing ไอเดียกันระหว่างคนสองคนมากกว่าก็คือถ้าจะเอาฝั่งผมเล่าอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่สนุก
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเขาได้เล่าเรื่องด้วยเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นแบบฉบับของเราสองคนมากกว่า
อันนี้
ส่วนเพลงเดี่ยวเพลงอะไรก็จะมีทำกับพี่ป๊อก Mindset
อ่า
เร็วๆนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงกับ พี่คนนึงบอกชื่อไม่ได้นะครับเป็นคนใหญ่คนโตในวงการเพลงเหมือนกันที่จะได้ทำให้เราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเป็นเกียรติ
อันนี้ทำเองเลยใช่ไหมคะแบบไม่ได้อยู่ค่ายใดอะไรอย่างเงี้ย
ทำเองครับทำเองครับทำเองก็เดี๋ยวถ้าได้เห็นก็คงอยู่ใน YouTube Channel ของผมเองครับผม
คืออันนี้เราแต่งเองอะไรเองด้วยเลยนะเดชน์หรือว่า หาไอเดียไป
จริงๆเราเอามีไอเดียบ้างบางทีเรามีเนื้อบางทีเรามีเมโลดี้มาเราก็ไป sharing กับคนผู้เชี่ยวชาญต่อว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าเป็นคนพวก นักดนตรีอย่างเงี้ยครับผมเพื่อหาอะไรที่มัน balance ดีที่สุด
อืม
บางทีเอาแต่ความติดแตกคนเดียวบางทีเพลงก็ไม่ work อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ก็ต้องเอาคนที่เชี่ยวชาญมาช่วยเราด้วย
จาน เขาบอกว่ายังดูผอมลงนะคะ
ผอมลงมาจริงๆผมเป็นคนหน้าเล็กครับแล้วเวลา ไม่ จริงจริงเป็นคนกะโหลกเล็กเป็นคน
เป็นคนเล็กอ่ะ
กรามเล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเวลามันผอมเนี่ยหน้ามันจะไปก่อนอันดับแรกเลยคือจริงๆแล้วเราก็ ถ้าเทียบว่าประมาณช่วงคอนเสิร์ตที่ทำ ที่น่าทำ The Real ณเดชน์เนี่ย
อ่ะ
อันเนี้ยผอมประมาณ69
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ประมาณ71มันก็ยังดูผอมอยู่แต่ว่าพอเราผอมมากๆเนี่ยบางครั้งบางทีมันอาจจะดูโทรมอาจจะดูผอมไปนิดนึง ก็แล้วแต่งานแล้วแต่งาน
กล้ามหายไหมคะ
กล้ามหายไหมไม่หายครับยังเหมือนเดิมไปดู
อ่ะดูได้ไหมคะ
เอา เปิด
ดูได้เหรอคะ
เปิดแล้วค่ะ
ก็โอเคตามงานมากกว่าครับบางงานผมก็ up กล้ามเนื้อ up น้ำหนักขึ้นมา
อ่า
เรียกว่าพอใจไหมหุ่นตอนนี้
ใช่ ตอนนี้ก็พอใจนะครับพอใจแต่เรื่องความฟิตก็ไม่ค่อยได้ฟิตเหมือนเดิมแล้ว
อืม
ครับผม
ก็ดูแลเรื่อยๆเนาะ
ครับ
รุ่นพี่ถามผู้ชายในช่องหน่อยรุ่นพี่เราเขาคลั่งรักกันใหญ่เราในฐานะ
พอนะ
รุ่นพี่ก่อนรู้สึกยังไง
อะไรนะใครข้าง
ทั้งพี่ฟอยทั้งอเล็กอะไรเงี้ยเขาคลั่งรักกันอยู่
เริ่มคลั่งรักเริ่มคลั่งรักอยู่ในโหมดคลั่งรักกัน
อยู่ในหมู่คลั่งรักกันเพื่อนร่วมช่องอ่ะ
ผมก็ดีใจด้วยครับดีใจกับทุกคนเลย ดีใจกับทุกคนเลยครับใครมีความรักใครมีความสุขไม่ว่าจะรักกับแฟนรักกับตัวเอง
เออ
อะไรก็ตามผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนก็คงเหนื่อยทุกคนเครียดด้วย
เออ
นะฮะก็ให้กำลังใจกันไปแล้วก็ enjoy ชีวิตให้มากที่สุดครับผมเวลาของเราไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วครับผมฉะนั้นก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่ในทุกๆวันดีที่สุดครับ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ไปถ่ายรูปนึงนะคะ